สวัสดีครับผมพัฒระนี่คือรายการ PATHARA Auto Review ในคลิปนี้ครับผมมาอยู่ที่โชว์รูม Mitsubishi Victory ครับผมหรือ Mitsu อ้อมใหญ่นั่นเองนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าตัว Pajero Sport นะครับ Elite Edition นะฮะตัวนี้เห็นขับกันเต็มบ้านเต็มเมืองนะขับกันเต็มท้องถนนเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับผมแล้วจะพาทุกคนดูครับว่าอุปกรณ์ภายนอกภายในนะครับจุดเด่นของเขาเป็นยังไงบ้างและทำไมมันถึงขายดีนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูครับ ตัวรถที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหน้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัวรถจริงนะครับอันนี้จะเป็นรถเตรียมตัวส่งมอบให้กับทางลูกค้านั่นเองในวันนี้ครับผมจะมารีวิวโดยแบบคนเดียวไม่ได้นะฮะวันนี้ผมก็จะมีผู้แนะนำคอยแนะนำให้ผมนะครับว่าตัวรถนี่มีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างเดี๋ยวขอเชิญเลยครับครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับเซลสนะครับมิตซูวิกตอรี่สาขาอ้อมใหญ่นะครับ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียกพี่แอดแล้วกันนะพี่เนาะโอเคผมตัวนี้เป็นปาเจโร่รุ่น
ได้ครับ
Elite ใช่ไหม ฮะผมเรียก
Elite Edition นะครับกับเพื่อน 2ล้อ
ครับ ขับเคลื่อน2ล้อ
นะครับ
ตัวรุ่นปกติครับพี่กับตัวรุ่น Elite เนี่ยที่ผมได้ข้อมูลมาเห็นเขาบอกว่ามันจะมีจุดแตกต่างกันอยู่ ถูกไหมฮะ
ถ้ารุ่น Pajero ตัวเวอร์ชันแรกตัวปกตินะครับตัวกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นสีเงินของ Pajero Elite Edition ก็จะเป็นสีดำนะครับก็คือรมดำมาให้กับเพิ่มเติมครับตัวอักษร Pajero Sport นะครับที่เป็นสีดำเข้ากับตัวกระจังหน้าได้ดีนะครับสำหรับลูกค้านะครับก็อยากได้ตัวชุดแต่งใต้กันชนหน้านะครับตัวนี้จะเป็นตัวแต่งเพิ่มนะครับ
อันนี้ก็คือว่าอุปกรณ์ที่มันติดตั้งเพิ่มขึ้นมา
ใช่ถูกต้องอุปกรณ์ตกแต่งของแท้นะครับเบิกศูนย์ได้เลยนะครับลูกค้าจะได้ของแท้ก็จัดเต็มให้ลูกค้าได้เลย
ครับผม ครับ อ๋ออันนี้คือของแท้เลยของเบิกสูงอย่างตัวชุดไฟหน้าอันนี้พี่มันจะรมดำกว่าเดิมไหม
ใช่ครับ ของตัว Elite Edition นะครับตัวด้านในโคมไฟนะครับก็จะรมดำเข้ามาให้อีกนะครับซึ่งดูสวยงามมากมิติเป็นสีดำได้เลย
อ๋อคือเพิ่มเฉดสีดำประมาณนี้
นะครับ ใช่ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นทั้งไฟเลี้ยวนะครับไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟส่องสว่างเวลาเลี้ยวเข้าซอยนะครับเปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวเข้าซอยอย่างเงี้ยก็จะมีไฟสองมุมเพิ่มให้นะครับเพิ่มเข้ามาถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับสำหรับโคมไฟ
ยี่ห้ออื่นไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยมีแล้วครับไม่ค่อยมีกับปาเจโร่เนี่ยถือว่าโอเคนะครับเซ็นเซอร์ก็ยังให้รอบคันเหมือนเดิมนะครับ
และอย่างตัวด้านข้างครับพี่นี่เพิ่มอะไรขึ้นมาบ้างครับพี่
สำหรับลูกค้านะครับก็ต้องการที่เป็นซุ้มล้อตัวนี้ก็เบิกศูนย์เหมือนกันนะครับก็จะเป็นชุดของมันเลยขนาดล้อนะครับก็ใช้ขอบ 18 นะครับรมดำสำหรับ Elite Edition นะครับเป็นเอกลักษณ์เลยหลังจะเป็น
อันนี้คือล้อเดิมถูกไหมครับพี่
ล้อเดิมครับล้อเดิมไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มดิสเบรกนะครับขนาดใหญ่ทั้งหน้าทั้งหลังเป็นดิสหน้าดิสหลังเลยช่วงล่างก็เป็น coil spring นี่เอกลักษณ์เลยนะครับตัวโคมไฟนะครับขนาดใหญ่เหมือนกันก็ดูเป็นเอกลักษณ์นะครับสีโครเมียมสวยงามเข้ากับพวกโครเมียมเบ้ามือจับนะครับตรงนี้ก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ
เห็นข้างล่างมีกล้องซ่อนอยู่ด้วยใช่ไหมพี่อันนี้
กล้อง ใช่กล้องด้านข้างนะครับตัวนี้จะทำงานร่วมกันกับกล้องมองภาพรอบคันซึ่งเราความเร็วไม่เกิน20นะครับซึ่งเราสามารถกดดูกล้องนะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างฝั่งซ้ายมาพร้อมกับระบบเตือนจุดอับสายตานะครับตรงนี้ Blind Spot นะครับ เกิดว่าเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับแล้วมีรถมาในจุดอับสายตาเนี่ยก็จะมีเสียงเตือนด้วยแล้วก็มีแสงไฟที่กระจกได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวก็จะมีแสงเตือนให้อยู่
จริงปาเจโร่เท่าที่ผมทราบพอทราบก็คือว่า ออปชันนี่ยัดแน่นมาอยู่แล้ว <laughs> ถูกไหมนะฮะและราคาถูกด้วย
ใช่เปรียบเทียบกันได้เลยนะครับออปชั่นหลักล้านอยู่แล้ว <laughs> สำหรับด้านท้ายนะครับที่เรารู้เลยว่าเป็นรุ่น Elite Edition ตัวสปอยเลอร์เนี่ยก็รมดำมาให้ก็โอ้โหครีบฉลามก็รมดำมาให้นะครับ
หลังคาข้างบนก็ดำด้วยใช่ไหม
ดำด้วยใช่ครับแล้วก็นะฮะ ชุดแต่งชายกันชนด้านท้ายนะครับตัวนี้ก็เป็นชุดแต่งที่เอาเบิกศูนย์จริงๆนะครับ
ก็เป็นชุดเดียวกับด้านหน้า
ชุดเดียวกับด้านหน้าครับให้รถดูหนาขึ้นดูมีมิติขึ้นนะครับแล้วก็ไฟทับทิมส่วนพวกเซ็นเซอร์เตือนรถมาจากด้านท้ายอย่างเงี้ยครับก็จะมีเสียงเตือนเข้าสู่หน้าคอนโซลให้เรารู้จักว่ามีรถมานะครับตัวนี้ก็ติดตั้งให้ทุกรุ่นกล้องมองภาพด้านหลังก็มีให้
อย่างฝาท้ายตัวนี้ครับพี่มันเป็นไฟฟ้าหรือยังครับพี่ตัวนี้
เป็นไฟฟ้าแล้วเดี๋ยวลองดู
โอเคเดี๋ยวลองดูครับพี่อันนี้
ได้ครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ ก็จะทำงานได้เปิดปิดได้หลายรูปแบบนะครับทั้งเปิดปิดที่หน้าคอนโซลนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อเข้ากับมือถือได้สั่งเปิดสั่งปิดที่โทรศัพท์มือถือได้ด้วย
สั่งเปิดสั่งปิดที่มือถือได้ด้วยเฮ้ยอันนี้ผมเพิ่งรู้นะ
ได้ครับ สองแล้วนะครับ3ก็คือเตะเปิดเตะปิดนะครับ4ก็คือที่ฝาท้ายได้เลยนะครับ5ก็ที่รีโมทเรา
อ๋อโอ้สั่งเปิดได้เยอะ
นะครับ สั่งเปิดได้เยอะนะครับ
มีตัวเขาเรียกว่า anti jam ปกตินะพี่เนาะโอเคก็คือว่าอะไรมาแทรกมันก็
ใช่ครับ
ไม่ยอมปิดลงมาให้
ไม่ปิดให้นะครับเดี๋ยวลองเลยก็ได้ครับ อย่างนี้นะครับประมาณนี้ ก็น้ำหนักนิดเดียวครับไม่ได้หนักมากนะครับ
นิดเดียวนิดเดียวนะฮะ
ตอนนี้นะครับก็เพิ่มเข้ามานะครับติดตั้งให้เกือบทุกรุ่นแล้วนะครับ
เอาง่ายๆว่าตัวนี้ก็แทบจะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานละ
ก็เกือบทุกรุ่นแล้วนะครับ
ถือว่าเต็มนะฮะอย่างนี้เดี๋ยวผมรบกวนพี่เดี๋ยวดูที่เครื่องยนต์กันต่อ
ได้ครับ
นะพี่โอเค
นะครับเรามาดูเครื่องยนต์กัน ก็ Pajero Sport เป็นเครื่องยนต์ไมเวก 2.4 ดีเซล 181 แรงม้า แรงบิดก็ 430 นิวตันเมตร เชื้อสูบอลูมิเนียมอลลอยนะครับทำให้มีน้ำหนักที่เบา แล้วก็ประหยัดน้ำมันเชื้อได้อีก 20% นะครับจากรุ่นเดิม ครั้งแรกของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับที่ติดตั้งไมเครื่องไมเวกเข้าไปของมิตซู Pajero Sport เนี่ยเกียร์ออโต้ 8 speed มีระบบ G sensor นะครับซึ่งสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ smooth แล้วก็เขาเรียกว่าปรับได้ตามเส้นทางได้นะครับ
ก็คือว่ามันปรับลักษณะตามการขับขี่
ใช่
อันนี้ส่วนตัวผมเนาะ
ใช่ครับ
ผมมองว่าไอ้เครื่องบล็อกเนี้ยไม่เหมือนชาวบ้านเขาตรงที่ว่ามันมีก็ระบบวาล์วแปรผันรถในตลาดไม่เห็นก็มีเจ้านี้แหละก็เรื่องของเครื่องยนต์นะฮะก็ประมาณนี้ระบบเครื่องก็ประมาณนี้เนาะทีนี้เดี๋ยวอาจจะรบกวนพี่พาผมดูข้างในนิดนึงครับผม
สำหรับด้านในนะครับก็หน้าจอ 8 นิ้วทัชสกรีนนะครับรองรับบลูทูธ Apple CarPlay นะครับส่วนแอร์นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นแยกแอร์นะครับควบคุมแรงลมทั้ง 2 เลยครับควบคุมแรงลมอัตโนมัติทั้ง 2 ฝั่งนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าฝั่งผู้โดยสารต้องการความอุณหภูมิเท่าไหร่ก็ปรับได้เลยนะครับฝั่งคนขับอยากได้อุณหภูมิเท่าไหร่ก็ปรับได้เลย
อ๋อครับ แยกโซนอยู่แล้ว
ใช่ครับมาพร้อมกับตัวปรับอากาศ
มัน
nanoe
เป็นยังไงเอ่ยพี่
คือปรับอากาศให้ดีขึ้นนะครับสำหรับภูมิแพ้อย่างเงี้ยนะครับก็จะ
อ๋อ
อากาศก็จะดีนะครับด้านในรถแล้วก็ ตัวระบบเกียร์นะครับนะฮะเนี่ยครับที่บอกว่าเกียร์ออโต้เกิดมาพร้อมกับ ระบบเปลี่ยนเกียร์นะครับบนพวงมาลัยก็คือ Paddle Shift
อ๋อเอ้ยตรงนี้ก็เปลี่ยนเกียร์ได้
นะฮะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนได้ครับผม
อันนี้ก็เปลี่ยนได้อ๋อแล้วแต่จะเล่นเลย
ครับผม แล้วแต่จะเล่นนะครับมาพร้อมกับระบบเบรกออโต้โฮนะครับทั้งที่เราอยู่ในเกียร์
เออ
D นะครับเมื่อเราอยู่ในเกียร์
อ่ะ
D เราเหยียบเบรกแน่นๆนะครับปล่อยเท้าออกจากเบรกได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเข้าไปอยู่ในเกียร์ P
เอาไว้ใช้ตอนที่ว่าติดไฟแดงอย่างนั้นเลยใช่ไหมพี่อ๋อ
ใช่ครับไฟแดงหรือรถติดๆอะไรเงี้ยครับลดอาการเมื่อยล้านะครับลดอาการเมื่อยล้าที่เราจะต้องคอยเข้าเกียร์
อืม
P แล้วก็หรือคอยเข้าเกียร์ N แล้วดึงเบรกมือนะครับหรือถ้าเราตั้งเป็นออโต้โฮเนี่ยก็จะดึงเบรกมือให้เราอัตโนมัติ
สมมติถ้าเกิดว่าอ่ะไฟเขียวแล้ว
ครับ
เหยียบคันเร่งปุ๊บคือไปอืม
เหยียบคันเร่งได้เลยส่งได้เลยนะครับตัวกระจกเนี่ยก็พิเศษนะครับเหมือนกันกับตัวเวอร์ชันแรกนะครับตัว standard พิเศษก็สามารถตัดลำแสง
อ๋อตัดแสงอัตโนมัติ
ตัดแสงอัตโนมัตินะครับนี่เป็นจุดเด่นจริงๆนะครับก็ เรียกว่าเบาะเลยนะครับแรกตัวเบาะเนี่ยสำหรับ Elite Edition เนี่ยเขาจะให้เป็นเบาะสะท้อนความร้อนนะครับก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าจอดตากแดดถูกไหมครับ
ครับ
อุณหภูมิของเบาะเนี่ยก็จะไม่ได้ร้อนมากเกินไปแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับเบาะที่ติดตั้งตัวนี้นะครับโคเอมูนิเล่นะครับ
อ๋อชื่อประเภทวัสดุของเบาะ
ใช่นะครับโคเอโมเดเล่นะครับ
อืม เอ๊ะผมขอถอดไปใส่กับรถผมได้ไหมเนี่ย
มันแล้วแต่รุ่นครับขนาดของเบาะไม่เท่ากันนะแล้วก็แอร์แบ็กสำหรับรุ่น Elite Edition เนี่ยนะครับก็7ลูกเพิ่มมาให้ทั้งขับ2แล้วก็ขับ 4 ให้7ลูกเลยนะครับเราไม่ต้องใช้มันนะลูกค้าเพื่อเพิ่มความปลอดภัยเฉยๆ
อ๋อไอแบ็คให้7 ลูก เอาผมก็ไม่อยากใช้ <laughs> โอเค
<laughs> สำหรับเบาะที่นั่งผู้โดยสารนะครับตอนที่2ก็สามารถปรับพับได้นะครับ40-60 อยู่แล้วนะเดี๋ยวลองพับให้ดูนะครับกดด้านข้างเนาะ พับได้เลยนะครับนี่คือครึ่ง40นะครับ
อ๋อจะมาเป็น
นี้ครึ่ง60นะครับแล้วก็ผู้ที่อยากนั่งขึ้นข้างหลังก็สามารถปีนขึ้นไปนั่งได้เลยนะครับใช่
ด้านหลังนี่ปรับเอนได้อีกไหมพี่หรือว่ายังไง
ปรับเอนได้อีกครับได้45องศานะครับที่อยากให้นั่งสบายก็ปรับเอนแล้วก็ดึง ที่พักเพื่อนักพิงศีรษะขึ้นไปด้วยนะครับเราจะได้ไม่ค้ำตรงไหล่เรา
อืม อ
อ๋อ๋จอกลางนะครับ
อ ครับผม
นี่ขนาด 12.1 นิ้วนะครับสามารถสะท้อนหน้าจอขึ้นไปอยู่
ออก
ในจอเพดานได้เลย
ออกดูหนังฟังเพลงได้
ใช่ครับก็จะมีหูฟังอินฟราเรดแถมให้2ตัวสำหรับเด็กๆที่อยากฟังการ์ตูนนะครับ
อืม แล้ว ครับ ก็อย่าง YouTube ขึ้นได้ไหมพี่
ก็ขึ้นไปอยู่หน้าจอได้เลย
ได้เลยอ๋อนี่ทำมาเพื่อรถสไตล์แบบครอบครัว
ได้เลยครับ ครอบครัว ใช่ครับ7 ที่นั่ง
ครอบครัวเลย แหมผมไม่อยากขับแต่อย่างนี้ <laughs> นั่งเฉย
<laughs> นอนเลยนะครับ
สิ่งที่ผมอยากรู้เพิ่มเติมพี่เรื่องของตัวเทคโนโลยีแล้วก็ตัวระบบความปลอดภัยของมันพี่มันจะมีจุดเด่นตรงไหนบ้างครับพี่
ถ้าเราจุดเด่นของ Mitsubishi Pajero Sport นะครับติดตั้งเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะครับติดตั้งกล้องมองภาพรอบคันให้ แล้วก็มุมมองให้แบบ Bird Eye นะครับ Bird Eye View แล้วก็ระบบความปลอดภัยอย่างอื่นอย่างเช่นนะครับระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะเมื่อเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงและรวดเร็ว ถ้าเราจอดอยู่นะครับสตาร์ทรถเหยียบคันเร่งนะครับมันปาเจโร่เนี่ยเราคำนวณว่าเป็นมีรถจอดอยู่ด้านหน้านะครับระยะห่างไม่เกิน4เมตรถึง5เมตรนะครับก็จะตัดกำลังเครื่องยนต์ให้ แล้วก็แบบระบบช่วยเสริมความสบายอะไรพวกนี้นะครับล็อกความเร็วแบบแปรผันนะครับสามารถตามรถข้างหน้า ได้ด้วยนะครับ
ถ้าสมมติใครกำลังอย่างที่พี่บอกคือถ้าที่บ้านใครมีลูกและกำลังจะหัดขับรถ
ครับ
นี่ก็คือรถครอบครัวตัวหนึ่งที่มันตอบโจทย์ในมุมนี้ได้เลย
ใช่
ไอตัวนี้พี่ที่กำลังจะส่งมอบลูกค้าเนี่ยพี่ตัวขับ2 Elite Edition ครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ถ้าเป็นรุ่นขับ2นะครับ1,524,000 บาทนะครับสีขาวเนี่ยเราเพิ่มเป็น 20,000 บาทเฉพาะสีขาวสีเดียวถ้าสีดำก็ไม่เพิ่มแคมเปญที่เป็นไฮไลท์จริงๆนะครับก็อยู่ที่ 5 ปีดูแลดีถึงใจนะครับฟรีค่าเคมีภัณฑ์ตลอดการใช้งานตลอดการเข้าศูนย์นะครับก็คือ 10 ระยะไปจนถึง 5 ปีหรือแสนกิโลไม่มีค่าใช้จ่าย
เรียบร้อยโอเคก็ขอขอบพระคุณพี่แอดมากครับพี่วันนี้ให้ข้อมูลกับผม
ได้ครับยินดีได้รับใช้ครับครับผมมีอะไรติดตามทักเข้ามาได้เลยนะครับผม
ครับผม ฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับพี่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้าตัว Pajero Sport นะครับรุ่น Elite Edition นะครับถ้าหากอยากสอบถามเรื่องของตัวรถข้อมูลโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะครับยังไงก็ลองโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ใต้ description ด้านล่างนี้ดูได้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมครับผมรอบหน้าเดี๋ยวผมจะรีวิวอะไรกันอีกเดี๋ยวอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ